ม่เด้
ป้าของหยังอะนะ
เออ
เพิ่นเพิ่นเอามา ดี ไอ วาย เด้
อืม
เพิ่นว่าให้พ่อเฒ่าเฮ็ดแบบนี้บ่เพิ่นว่านะ
แม่นเลย เฮ็ดขายแล้วว่ะ
เออ
เอ็ดของนะ
อืม
เออได้ขายเด้
ฮะ
คือช่างว่าแท้พ่อเฒ่า
แต่ว่าเขาจะเอามาได้ใช้ละขวด
โอ้บ่ยากดอกหาซื้อน้ำเขาอะ ตกแตกมันบ่อึด ซื้อน้ำเขาแล้วแหละ
เออ
มีแต่เขาตัดไป ปลูกกกดอกไม้ได้ถุงมือนี่ประตูเฮ้ย
แม่น
อันนี้บ่ของนะบ่เพชร
แม่นเพิ่นว่านี่แหละเพิ่นว่าเพิ่นส่งมาให้เบิ่ง
เอาเลย
เครื่อง
นี่นี่เนาะของ
เออขีมยิบ
แม่น
ขีมยิบเคิบ นะมีอย่างอันนี้แบตเตอรี่โอ้แบตเตอรี่สองก้อน
ไม่หยังบัดนี่
แม่น
แบตเตอรี่โนเกียบ่
เออ แบตเตอรี่ลักห้า อันนั้นลาวโทรคม
แล้วก็กาวบ่
แล้วก็สิเป็นกาวเป็นผาย
อ่า กาวฝ้ายก้อดำก้อแดง
พ่อเฒ่าพ่อเฒ่าสิหยิบเป็นอยู่บ่ล่ะบัดนี้
เออได้อยู่
โอ
ได้
้
โอ้ยเฮ็ดหมดนะแปลงรถแปลงร่างก็แปลงได้หมด
เราเคยเฮ็ดเคยยิบอยู่ก่อน
อ้าว จีเอ้ยเอาจี พอตู้ได้หับไปเด้อเครื่องเจ้าเด้อจีเด้อ เออพอตู้ก็มีหยังมีแต่อวยพรใช้ให้เจ้าให้เจ้าอยู่เย็นเป็นสุขอยู่ดีมีแฮงให้เจ้าค้ำเจ้าคูณเจ้ามั่นเจ้ายืนเป็นห่มโพห่มไข่ให้ญาติพี่น้องของบ้านเฮาทางงอนเฮาเด้อ จีเด้อเอาเว้ย เอาให้เจ้าค้ำเจ้าคูณซะบัดนี้ให้เจ้าอายุมั่นขวัญยืนได้จีเด้อสาธุมาฮอดแล้วเครื่องของฝากนะที่จันทร์เพิ่นเอามาส่งแล้ว อ่านั่นแหละบ่มีหยังได้เขาก็ให้
โดย
พรให้โต
โดย อ่า เนาะพ่อเฒ่า
ได้ครบเครื่องแล้วที่เอามานี่นะ
โดยโดยโดย โทรศัพท์เพิ่นได้เว้าอยู่บ่รอบหน้าเด้อเพิ่นว่า
เออ
รอบนี้เพิ่น
ก็ ถึงรถจักรแล้วเราสิมาให้อยู่
อันนี้
แล้วว่าจะให้รถจักรผมบ่
เออ
เออโอ้มันอยาก
บ่จ้ะ
มันอยากเบ่งนะ
เพิ่นทันได้ เพิ่นยังบ่ทันได้หาเงินได้บ่พอแพทย์
เจ๊เอ้ยอยากตึงเลยเจ๊เอ้ยแบตเตอรี่เจ้านี่
แม่เพิ่นพาลูกไปโรงพยาบาลแหละเพิ่นอันนั้นน่ะนะเสียเงินหลายแล้วเพิ่นจังบ่ทันได้ซื้อให้
มันอยากตึงแล้วเนี่ย
เออ
อยากเบ่งแล้ว
อีหยังอะนะอีหยังอันนั้นน่ะ
มันมันเป็นอันเก่าบ่บ่โด
แบตเตอรี่ แล้ว ฮะ
เราว่าแนวใดเจ้าคุยกันกับเรา
แปดเก่าบ่พอเฒ่า
ตัวนี้ตึงแล้วตัวนี้
เดี๋ยว
คืออยากเบ่งๆเนาะหรือว่า
หลาน
ตึงแล้ว
ตึงเลย
ตัวนี้ก็อยากตึงเหมือนกันอยู่
คือยังใหม่อยู่แถวบ่
อ่า
สภาพยังบ่ทันใช้ที่หัวมันน่ะเบิ่งอยู่หา เนาะจัดโอคือยังใหม่อยู่เนาะ
ใช่แล้วบ่
โอ้มันตึงแล้ว
อืม
มันบวมๆได้แม่นบ่
มันได้ตึง
เอามาว่าใส่หยังอะนะแบตเตอรี่น่ะ
อ๋อมาใส่โทรศัพท์เด้อ
ถือกันอยู่บ่
นึกว่าเบิ่งนี่มันคือว่า
ถูกอยู่บ่พ่อเฒ่า
อืม
ลองแชร์มึงดู
บ่แม่นบ่ได้ถือกันซ้ำเนาะ
ได้แต่โทรศัพท์
อืม
บ่ถือกันแล้วได้เนาะ
อ่ะ
เออตะ
ฝากมาแต่ทางงอน
ของโอ้
เออทางฮอน นี่
คักอีหลีของก็ได้
ของเป็น
ใส่แมงจีนูนนี่รับประกันนี่หามันตายขึ้นบ่ได้หมื่น
<laughs>
เนาะของ แบบนี้พอแพทย์จื้อเด้อบ่แพทย์
แม่นคักอีหลีไผสิเฮ็ดเป็นล่ะบัดนี้บอกกับไผ
โอ้แม่คือนูนมันรอดได้นี่
เนาะ
ยังห่างอยู่
มันไต่ได้อยู่บ่ล่ะมันไต่ขึ้นบ่ได้
ตายขึ้นบ่ได้หมื่น
บินเนาะบินน่ะมันจับ
เออ
ต้องใช้กบ
ใส่กบเป็นนี่
ยังแข็งก็ รอดได้นี่ โอ้เฮ็ดแนวนี้เนาะ
เออ
สารแนวนี้
หูเล็กอีกแล้วนะ
เออ
โอ้โห
เออ
เต็มนี่พายนี่ บ้าจนแดงจนเป็นห้อยอลอดบ่ได้นี่ฮะ
อื
บ่ได้น้อย
ม
ของ
ขันหามบ่ได้นี่เนาะบ่จอยขันเต็มนี่เนาะ
อืม อืม
<laughs>
ขันหามว่ะ
จักหาหยังสิเต็มนี่พอแผดมือหนึงนี่บ้านเฮาอึด
ภาคกาวไว้กันเนาะนี่เนาะ เฮ้ย
เก้าสาม เค บ่
ก้าวกาสร้าง
โอ
จำสิดม้บาดนี่เนาะ
บ่ว่าดอก
อ่า
บ่ว่าดอกขี้ดอก
ข่าวกาสร้างแล้วสินี่
บ่แม่นกาวดมเนาะ
กาวนี่มันกาวฮ้อนได้เขาเดียวมันติดได้นี่นะ
แม่นแล้วนะ
โอ้เจ้าไปดมก็ติดเจ้าแล้วแล้วมื้อนี้
ติดดังบ่
แต่ถ้าชบก็ติดชบเลย
ติด ติด
เบิ่งพอแผดลองเจ้า
มันต้น
หูดังแล้วก็ทาใส่น้อยหนึ่ง
ติดในมือเจ้าเอาแง่เขาดังนี่ก็เอาถอดออกบ่ได้มันติดวะ
ว่า
มันแห้งได้กาวฮ้อน
กาวฮอด
แห้งไว
แต่อุปกรณ์ยิบเกิบนะเนาะความหมาย
แม่น
อืมแต่ว่าละ
มาในเวียงจันทน์พุ่นบ่พ่อน้องแพะ
แม่นแต่เวียงจันทน์พู้นเด้อนี่
เมืองไชธานีทางงอน
เออ
พาโตบ่แม่นใกล้เนาะ
นครหลวงเวียง
แต่ทางแบงกัน ดอนนูนไปก็
อืมบ้านเดียวกันบ่พ่อเฒ่า
สิบสามลักฮะ
คนบ้านเดียวกันเนาะ
เออแล้วก็คนอยู่สวรรค์นี่แหละเราลงไปอยู่คน้ได้สี่สิบปีเลย
โอ โอ้
อืม
แต่ว่าเราลงไปแล้วเขาขึ้นมาอยู่พี่แล้ว
โอ
เออลง้มาอยู่พี่แล้ว เพราะว่าเขาหนีจากทางงอนพันเก้าร้อยห้าสิบเจ็ด
อืมๆโดย
อืม
หนีเข้ามาบวชอยู่วัด อานานาโศกพระหลวง
โอ้
แล้วไปฮู้จักกันแบบใดจ้ะพ่อเฒ่า
ก็เพิ่นนี่เด้มา
สัมภาษณ์เนาะ
ถ่ายเอาเมื่อนั้นเด้
สัมภาษณ์
เออแล้วมาสัมภาษณ์
ฮู้จักกันในทางสื่อทางออนไลน์นี่บ่
แม่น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 
แล้วพ่อเฒ่าก็
แล้วก็เบอร์โทรศัพท์โทรศัพท์เฮาก็ให้
บอกเบอร์โทรเด้ แล้วเพิ่นก็ติดต่อมาเลย
โดยแต่ก่อนนั้นบ่ได้ฮู้แม่นบ่
เออ บ่แล้วบ่ได้ฮู้เรื่องฮู้ราวอย่างใด
โอ้
เออแล้วก็จักจักเราได้เบอร์นำไผแล้วก็เพราะว่าเมื่อนั้นเฮาก็เอาเบอร์ซุมเพิ่นนี้
แม่น
โดยโดย
เออซุมที่จันนี้
อืมอืม
แล้วก็เมื่อหน้าละมาเราก็โทรมาโลด
อืม
โอ้พ่อตู้เอ้ยเจ้าทางงอนเนาะหั่นเออเฮาก็จะทางงอนเออนะเราก็เลยนะถามว่าเจ้าอยู่เขตใดทางงอน เฮาก็อยู่ดินของเฮาก็อยู่แถวโรงงานหัวอาหารสัตว์แคมเงิมหั่นเด้เฮาละว่านะ เนาะโอ้ก็ซั่นละเป็นฮักเป็นแพงกันเด้อ บ้านเฮาก็อยู่ ดงเห็นแล้วว่านะ
อืม
โดย
เลยเล่าเรื่องให้กันฟังเลย
บ่แม่นฮู้จักกันแต่เบื้องต้นซะเนาะอันนี้ฮะ
บ่บ่
หากฮู้จักกันใหม่ๆนี่พี่น้องเอ้ย แต่ก็นับถือเป็นฮักเป็นแพงกันไว้
แม่นแม่น
บ้านหนึ่งเมืองเดียวประเทศเดียวกัน
ของพ่อเฒ่ามันเป็นมันเป็นหยังอะนะพ่อเฒ่า มันมันเชื่อมบ่
ฮะ
ตัวเก่ามันเชื่อมบ่
ของเฮาหั่นมัน ขาดตัวนี้เด้ นี่ๆจนได้เอาอัน อันสกอตติด
โอ้
มันรู้มันรู้
นี่ได้เป็นหูจงป่องเลยเด้
โอ้
แบตมันพิว
เออมันอยากฟิวมันดังนะเวลาเขาโทรมาเสียงดังควกๆเคียกๆอะนะ
มันฟิวออกพลัง แฉ แฉด
โอ้ต
แบตมันพิวแบบเดียวกับหมอหมอไฟมันมันพิวออกนี่แฉแฉด
อืม
สิปิดได้อยู่บ่ล่ะบัดนี้
เสียงดังได้
ฮะ
คือบวมแท้ คือตึงแท้ปิดได้อยู่บ่ล่ะ
จังหวะเบิ่งก่อนนะว่า
ฝากของมาให้กันเนาะแล้วเป็นแบดพร้อม
บุญแล้วบ่ผากโคมมาอีกบ่
ซาลึกอีหลีนี่
เพิ่นผากเบิดเท่านี้บ่อันว่า
เอฟซี เอฟ ซีตูพายบ่
พ่อแพทย์
แม่น
แม่นแม่นแม่น
เอฟ ซี ตุพาย
โอ้ย บ่บ่มีแบตเตอรี่ได้ไปสากแล้ว
เอ้ย ผู้ผู้เพื่อนโทรมาลิ้นเลยเลยบ่
แม่น
อ
เออพอื
อืม
ม
แล้ว
อืม
บ้านนี่
เอฟ ซี ผู้ใดพ่อแพทย์อันผู้โทรมาหาตุพายบ่
แม่นโทรหาตุพายโทรหาตุก้อนเพิ่นสิโทรหาเบิดซุคน
โอ้
ฮะ
เราเคยล้มน้องข่อยอยู่
อ่า
ผู้ที่ว่าอยู่บ้านโดกกโดกกึมนั่น
แม่น
นั่นนี่นะอันนี้หั่นนะ
แม่นแม่นแม่น ผู้นั้น
ผู้ที่ว่าขึ้นไปอยู่เวียงนี่ฮู้อยู่ดอกอันนี้ฮะ
ต้องสากเบิ่งเนาะพ่อเฒ่าเนาะ
เพิ่นเคยโทรมาว่าหยอกเลยๆอยู่
เพิ่นก็กำลังสิเฮ็ดแบบคือพวกเจ้าเลยแหละ
เอ
โดย
เออ
อ
ที่ว่า
กำลังสิเฮียนเฮ็ดว่าซั่นเด้เพิ่นว่า
ที่ว่าเพิ่นบอกให้เอา เมียก็หาเอาสูงร้อยเจ็ดสิบ
เพิ่นบอกได้
ให้หาเอา
เออ
ลูกหลาน คู่บาได้เพิ่นว่าหน้าตีนบ้านลูกสาวล่า
ไผมีเนาะเขาบ่ได้เอาตัวเอง
ลูกกุ๊กบ่เอาบ่
เขาบ่ได้เอาเขาบ่ได้เอาตัวเองอะนะ
บ่ อันนั้นแล้วเราบอกเราบอกข่อยแต่ว่าโอ้ยหาบ่ได้แล้วข่อยนั่นน่ะ
แบตบ่มีเนาะพ่อเฒ่า
ลูกสาวล่าบาดบ่แม่นหน้าตีนบ้านบาดนี้ อันเก่า
ตัวเก่ามันบวมแห้งบ่พ่อเฒ่าตัวเก่าของเจ้า
มันชอดมันชอด
บ่มันอยากซอดอืมเขาบ่ได้บวมแล้วแปรแล้วแซ่บแล้วตัวนี้
มันชอดซื่อๆ อืม
เออ
บ่เข้าแล้ว
มันหายากแล้วก็มือนี่แบตแบบนี้เนาะ
แม่น
มันอยากไปรุ่นเนี่ยเนาะ
อืมเข้าอยู่บ่พ่อเฒ่า เข้าซะบ่จ๊ะ
ขนาดแบตเบาจ้อยยังบวม
ตึง
แม่น
เปลี่ยนละเนาะ
บ่ได้
เออบ่เข้าซะ
สาวบ่เข้า
ตึงแฮงเด้อพ่อเฒ่า
หรือว่าแบตมันหมดคักบ่
ตึงแล้วตัวนี้
สร้างเฮ็ดพอแพทย์เนาะ
พอเพจหาแบตบวมแล้ว แบบนี้บ่ย่านมันแตกบ่พอเพจ
ข้อยก็บ่รู้เด้เพิ่นฝากมาเนาะ
อ่า
เพิ่นก็อาจจะว่ามันบ่บวมมาจ้ะ
แม่เพิ่นก็คิดว่าอาจจะใช้ได้แต่เพิ่นก็มาให้ลองเบิ่งหั้นนะความหวังดี
เพื่อ ความหวังดีเนาะ
โดย
ของเพิ่นเด้
ความหักแพง
อ่า
แม่น
ก็เอามาใส่มันก็ถือกันอยู่ได
แม่นถืออยู่
ถูกอยู่แต่ว่าใช้ได้บ่หั้นแหละ
เนาะ เท่านั้น
แม่น กี้เพิ่นว่าสิซื้อเครื่องใหม่ให้หั้นแหล้วแต่ว่า เงินยัง
ยังช็อตอยู่
ยังช็อตอยู่
จนคิว
บัดหน้าเพิ่นว่า
จนคิวเนาะพอเพจ
ปะไว้ก่อน
มันช็อต
<laughs> จนคิวจักแล้วช็อต
เผื่อมันยังบ่มีแบตก็มี
ถ้าจะซื้อเครื่องใหม่แล้วภาคเงินใหม่พอแผ่โลดเดี๋ยว พันบาทก็ได้แล้วเนาะ
ปะไว้ด
เออบ่ได้
แม่น
นเติบก่อน
ปะไว้เดิน
ปะไว้ให้มันเข้าก่อนนิดนึงเดี๋ยวจึงเปิดเครื่องลงเบิ่งเนาะยันแบตมันเบิดคักมันเป็นแบตเก่าบ่แม่นแบตใหม่เด้
แม่น
มันจึงเบ่งนั่นนี่
ปะปะไว้ก่อนได้บ่พ่อลุง
มันบ่ทอตัวเก่าซั่นนะ
อืม
สิบขาหน้าบ่ซ้ำขาหลังบาดนี่
อือฮึ นี่
เนาะพ่อเพชร
ก็ตัวเก่ามันก็ได้
ขาหลังใหญ่กว่าเนาะ
โอ
รถนี่
้
อ่า
ขึ้นเลย
อ่า
ตัวเก่าใช้บ่ได้
ตัวใหม่บ่ได้จักตัว
แต่ว่ามันบ่ถือบ่จักมันเป็นแบตของมัน
นี่สะนั่นแหละ
มันต้องเป็นรุ่นมันได้มันอย่างใด
แม่นแล้วนะ
เนาะ
บอกว่าแต่ว่ามันก็ได้อยู่ก็มาเบิ่งแล้วก็ได้อยู่ ก็รุ่นเดียวกันนั่นแหละ
ยันแบตมันเบิดคักกันเปิดบ่ขึ้นคำบ่เสียไว้จัก สักพักหนึงแล้วจังมาเปิดบัดนี้ เฮาว่าได้
อืมอืม
ฝากกระทางขังกบไม่กันพี่น้องเอ้ยนะ
กระถางยางพุ่น
กระถางอย่างพุ่นนะ
เนาะ
อ่า
ยามใส่เบ็ดกบสิคืออยู่ได้เบ็ดนี่
พายเนาะ
ของภาคเพิ่นบ่นี่นะ
ของฝากจาก เอฟซี
แม่
ตู้พาย
เวียงจันทน์เนาะ
จาก เมืองไชยธานี
อืม
นครหลวงเวียงจันทน์พุ่นเด้ มาแต่ทางงอน
เบ้าลิ เบ้าลิล่ะ
เห็นครั้งแรกได้ข่อยนะ
ย่อเบิ่งทะเบียนน่ะในรถพ่อน้องแพทย์น่ะ
ครับ
ว่าเออพ่อแพทย์เอาถังขยะมาหยังนี่วะขึ้นในใจ
ข่อยนึกว่าเตาได้อันตอนพ่อแพทย์มาฮอดกินนี่ฮะ
เออ
พ่อแพทย์เอาเตามาให้ประตูนี่จูไฟหนึ่งเขาบ่วะเราคือว่าลงไปวัดไปยังพุ่นว่า
เดี๋ยว
แล้วมาเบิ่งแม่นของกระถัง
จงใจเพิ่นมาไว้ให้พ่อตู้ขังนั่นขังนี้
ขางกบเนาะ
แม่น
ขางกบเดี๋ยวปิดไว้เลย
อืมขังกบขังเขียดได้เรื่องไหม
อือ
โอ้ก็รุ่นเดียวกันนี่แหละ
รุ่นเดียวบ่พอได้
แต่หักต่างแต่มันตึง
มันตึงมัน
ย่ามันตึงแล้วมันเสื่อม
แบบว่ามันบวมๆได้แล้ว
เสียแล้วไปจากพ่อเฒ่า
แล้ว
อืม
ประกาศเขียนน้อยนี่จักมือพอแพทย์จึงสิเต็มของนี่พอแพทย์
โอ้ ลายมือค่อยวะ
สามคืนเต็มบ่พอแพทย์
เบิดเป็นถุง
แม่นหยังน่ะกาแฟบ่
กาแฟ
ป๋าโธ่พี่น้องบ่แม่นง่ายสาวพังเว้านี่ รอหวยนี่สุดก็หวยยังบ่เต็ม
ซ้ำซองพระบาทนี่ ซองนั้น
ส่องเบิ่งเงินยี่ห้อบ่
อืม
<laughs> เครื่องหมายสัญลักษณ์การค้าเนาะ
พ่อเฒ่ายังหูตาดีอยู่เด้
ตายังดีได้ประตูได้อายุแปดสิบสามเลย
แม่น
แปดสิบสามแล้วนี่
บริษัทฮอตแว่นตาขยายกูฮอตบ่จ้อย
ตัวนี้ถืออยู่เก้าเก้าบี
บ่จ้อยเราอยู่ใกล้ๆกัน
อันนี้เก้าเก้า
บ่เห็น
ขอแว่นตาขยาย
บีคือกัน ตัวนี้เก้าเก้าเอส ตัวนี้
เก้าเก้าเอส
แอด
แอดแอดดอทนั่นแหละนะ มันกว่าว่า
ก็ได้ตัวนี้ ได้ก็ได้ตัวนี้
เสร็จกันเลยเนาะ
เนี่ยนะ ชื่อปุกเก้าเอส
อ่าเดี๋ยวเทปเดียวเนาะเว้ย
เทปบอนะ
เจ็บพ่อเฒ่า
ดินแผ่นในรุ่นน่ะนี่เนาะ
อืม
เป็นสิดี
เป็นแผ่นซีดี
รุ่นเก่า
สิ่งกระแซบ
ใช้แผ่นใช้แผ่นแผ่นเสียง
บ่ได้เนาะพ่อเฒ่าเนาะ ก่อนแบตบ่ได้เด้อพ่อลุง
เออก็ได้แต่ตัวเดียว
แค่ตัวเดียวเนาะ
อ่า
อดเอาเนาะพ่อเฒ่าเนาะ บัดหน้าเนาะเพิ่นชื่อให้ไหม
แมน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 
บ่เป็น
อดเอาพ่อเฒ่าเอ้ย
บ่เป็นหยังดอกเพิ่นเพิ่นเพิ่นให้เฮาซำนี้เพิ่นก็เพิ่น
เออดีแล้วนะโอ้
ความหวังดีของเพิ่น
เพิ่นหวังดีความหวังดี
ยอยู่กวางไกลก็ ฝากมาให้มันก็ดีแล้วแหละอ่า
ความหักความแพงของลูกของหลานนะนี่
แมน
เออ
อื
แล้วก็หกสิบปลายแล้วแล้วก็ได้
อะไร รุ่นเกือบรุ่นเดียว
เป็นรุ่นน้องเนาะ
อืม
เออ
รุ่นหลังแต่ว่ารุ่นรุ่นเดียวกันนะว่าพ่อเฒ่า
เออ เฮาก็ห้องแล้วห้องห้องแล้วอาวเฮาก็ได้
เออ
เออ
เพราะว่าเราว่าว่าเฮาก็เอาหกสิบปลายแล้วว่า
รุ่นหักแพงกันว่าซั่นจะเนาะ
อืม
รุ่นเดียวเนาะเว้าลีเนาะ
แม่นรุ่นเดียวรุ่นเดียว
อ่า
รุ่นตะกี้เจ้าทันบ่คนแปดศอกเอา
บ่ทันแล้ว
ฮะรุ่นเดียวข่อยว่า
รุ่นผู้ตู้นั่นทันบ่คนแปดศอกบ่แพทย์แล้วว่านะผู้ตู้ทันบ่รุ่นคนแปดศอก
แปดสอง
แปดศอกแปดศอกมันสูงความสูงนี่แปดศอก
เออแปดศอก
แม่น
โอ้
บ่ทันนะเนาะ
แต่เฮาแม่นละรุ่นสี่ศอก
แปดศอกนี่บ่แม่นง่ายเด้รุ่นนั้นว่าไดโนเสาร์ผู้
<laughs> เออแม่นแหละ
รุ่นครึ่งหนึ่งรุ่น
ใดอันจาน
เออ
ครึ่งหนึ่ง
โอเอ้ย
เออเขาไม่รุ่นสี่ศอกมาเลยเราเนี่ย
อ่ารุ่นเดียวกันเนาะพ่อเฒ่า
เออเขารุ่นเดียวมาเออ
บ่จ่อยก็ได้ป๊าด
บ่าวจ้อยรุ่นสามศอกไป
บ่ได้ศอกไผศอกมันไหนเฮ้ย
โอ้
เออ
ต้องต้องศอกบ่จ่อยเองสี่ศอก
เออ ศอกไผศอกมันเด้
แนวนั้นเนาะ ศอกไผศอกมัน
โอ
แม่นแม่น
้คนสูง
เดี๋ยวว่าศอกข่อยนี่นะ
เออ
คนสูงก็ศอกคนสูง
เออ
แนวนั้นฉันเนาะ
แม่นแหละศอกไผศอกมัน
แม่นแม่นแม่น
เอาศอกเด็กน้อยมาแฮงหลายๆบ่จ่อย
เออ ต่อไปเนี่ยมันสิเป็นคนรุ่นสามศอก
เฮงเตี้ยบาดนี้เนาะ
แฮงต่ำ
เออ
แบบบ่จ้อยนี่นะนี่ศอกไผศอกมัน
แม่นเห็นบ่คูเมอร์นี่
บ่จ้อยนี่ เกิดก่อนกำหนดเดี๋ยวนี้ฮะ
คูเมอร์นี่
อืม
สิบสี่บ่สิบสามเอากันเลย
แม่น
อ่า
อืม
คนเฮาอายุบ่ยืนพ่อตู้เอ้ย
เป็นแน่พ่อเฒ่าอันใหญ่ขึ้นมาเพิ่นอายุยังน้อยอยู่เพิ่นก็คือเอากันเป็นได้รุ่นนี่คือบ่คือรุ่นแต่กี้
ทุกมื้อนี่ แต่กี้สิบสามปีจะเห็นหมางัวด่างเนาะพ่อตู้
โอ้ มันคูเมอร์เนี่ยวะตามมาว่าฟังข่าวเนาะ
เออ
ตามมาฟังข่าวนี่มันเกี่ยวแก่กับวัยนะ
สังคมบ่
ความไวสังคมไว
โอ
นะ
้
แล้วเรามาฟังข่าวนี่แต่ละประเทศ
อืม
หกปีเจ็ดปีนี่อยากเสียเลย
ความ
อ้าว
ความพัฒนามันบ่ไวเนาะ
เออ
โอ
ผู้ห้ญิงนี่อยากเสียเลย
เสียหยังพ่อเฒ่า
สามปีสี่ปีห้าปีเสียเลย
เสียหยังน่ะ
เสียเพศนะบ่เรื่องลูกเรื่องหลานนะอยากเสียแล้ว
เสียเพศ
แม่แหละอ่า
เสียพรหมจรรย์บ่
เสียพรหมจรรย์
เออแม่นแม่นเอ้ออยากเสียเด้บ่ว่าประเทศใดเห็นบ่ถ้าเจ้าเคยติดตามข่าว
โอ อืม
อ่า
อยู่ในข่าวบ่พ่อเฒ่า
แม่นแม่นแม่น
โอ้แต่เก่าเราเคยเห็นแต่สิบปลายปีขึ้นไป
ครับ เออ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 
เพิ่นสิเสีย ถ้าว่าฮอดสิบเจ็ด สิบแปดเนี่ยยังบ่มีแหละให้ไปปรึกษาแพทย์เพิ่นว่าอันนี้เราเคยได้เรียนอยู่แต่ว่าในเจ็ดแปดปีมันบ่น้อยโพดบ่พ่อเฒ่า
เออ รุ่นเฮานี่ รุ่นเฮานี่สิบสี่ปีผู้หญิงนี่บักนาวตัดครึ่งแ
เนี่ย
ยัง
ก้สิ้นอาบน้ำนำกันนะ
ค่าค่าแม่นค่าสิบสองขึ้นไปเพิ่นว่านะคนอ้วนสิออกไว
เออ โตนน้ำร่วมกันสมัยใด
อืม
อืม
โตนน้ำไปอาบน้ำเงิมนี่เลิกโรงเรียนเออเลิกโรงเรียนแล้วที่เข้าโรงเรียนเนาะตอนสองโมงพากันโตนแก้สิ้นเฮาก็แก้ส่งแล้วอ่าบ่รู้จักหยังกันเด้แต่กี้เด้
อาด อื
รุ่นนั้นไหน
มันยังบ่ทันสมัยคือถูกมื้อนี้เนาะ
พ่อเฒ่า
เออ
แต่กี้เพิ่นเล่านิทานมาว่าคนแต่กี้เอาผัวเอาเมียอยู่นำกันละล้านี่ก็มีบ่บ่ฮู้สิเฮ็ดอิหยัง
แม่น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 
อา
แม่นแท้
ของแบบนี้ก็ได้ให้
เออมีจริงตัวนี้
มีจริงเนาะ
สอนเนาะ
มีจริงตัวนี้
มีเนาะพ่อตู้
เออ
เอากันมาหลายผ้าหลายปีแล้วอยู่กันสองคนแม่นบ่
เออสามปี สามปี
ข่อยได้ยินอยู่อันพ่อแพทย์พื้นนิทานเพิ่นเว้า
นี่ เอออยู่นางมน้าตาลนี่ลูกลูก
อืม
บวชสามสิบปีบ่
ของอันพ่อบ้านนะอยู่นางมน้าตาลนี่
เออ
มันเอากันได้สามปี
เออ
พากันไปนอนอยู่นา
เออ
อ่าไปนอนในนาแล้วทั้งเมียนะ
เออ
มาหาปู่โอ้ยปู่เอ้ยเฮาสิได้หนีนะว่า
เออ
เอ้า
มาเฮ็ดไร่เฮ็ดนาได้สามปีแล้วมันบ่มีอีสังว่านะ
เออ
ปู่เลยถามนางเอ้ยมันเป็นหยังว่าจากหนีอยากหนีแล้วล่ะทั้งอันชื่อมันชื่อหยังรู้ละเออเฮาก็ลืมชื่อมันซะมันหลายปีแล้วมันเราบ่เฮ็ดอีสังว่า
เออ
อ่าเอากันมากันว่าอยากได้ลูกได้เต้ามันมานะ
บ่เฮ็ดพิชัง
เออบ่เฮ็ดอีสังค่ำมาก็นอนไผนอนมันว่านะอ่ามีจริงตัวนี้อ่า
เอาแล้วบาดนี้
แต่ให้หน้าตะกร้านี่เราเฮ็ดอยู่เนาะเวียกนี่
เออเฮ็ดเออ
แสดง แสดงว่าเราได้ยินมานี่มันเป็นความจริงตัวนี่
โอ้
มีความจริงเอออันนี้เขาก็เห็นความจริงรถพอนี่
เอาแล
กระเทย้เนาะ
ว
เออ
พ่อเฒ่า
เออ
เขาเป็นกระเทย
ไทยนางมน้าตาลเนี่ย
อ๋อ
อ่าเขาไม่ได้ไก่
เป็นความจริงเฮ็ดแต่เวียกเวียกบ่เฮ็ด
เออ เออ
ตัวนี้จำไว้พ่อแพทย์
บัดนี้มาเออมาว่าปูปูเลยไปหา
เออ
ไปหาลูกชายหั่นบักลาออกมาอยู่เออรับออกไปนาเด้ล็อกเป็นพ่อบ้านคนไหนเราก็ได้เออแล้วก็ออกไปหากับห้องลูกมาลูกชายก็คงจะจอยหรอก
โดย อา
คนเฮ็ดไร่เฮ็ดนาเนาะ
โดย
มึงจังไดอยู่จังไดคู่มื้อนี่เมียที่หนีปะมึงได้ว่ามึงเฮ็ดจังไดเฮาก็เมื่อยค่ำมาเฮาก็นอนได้มันว่านะ
โดย อา
มึงมึงเอาเมียมาได้สามปีแล้วฮะเมียมึงออกปากเอาได้
อาโดย
ว่านะ แล้วให้มึงแทกมึงเด้อฮะเอาคืบมือมึงแทกโลดแทกแต่ใส่บือลงมันว่านะเราบอกนะแทกแต่ใส่บือมันลงไปโลด
เออ จะคืบบ่เฒ่า
คืบเดียวแล้วก็ก็เอานิ้ว
โอ
กลาง้ไงอ่า
คืบเดียว
แทกเออคืบเดียวแล้วมึงเอาจุดได้โลดฮะนะเออ้
โอ
พอบอกเลย
เออ
อืมอืมอืม
มันก็คนนั่นที่ว่าอยากเต็มแน่ว่าเต็มแน่แล้วไปบัก
คนห้าสิบห้าสิบ
ลูกชายแล้วก็ได้เออแต่นะ
อ๋อ
เต็มนี่นะห้าสิบห้าสิบ
อันนี้เรื่องจริงเนาะพ่อเฒ่าเนาะ
แม่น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 ความจริงแท้นะ
ป๊าดโต
สมพอพอแพทย์จะเฮ็ดบาทเดียวได้สองโลด
มันมีจริงฮะ
เบิ้ลโลดพอแพทย์
แล้วก็หลังจากหันมาก็สี่ห้ามื้อ
เออ
พอปู่แล้วออกไปแล้วไปเบิ่งนา
เออ
จะได้นางเอ้ยสู่เฮ็ดให้เฮ็ดนาตกก้าปีนี้สิได้จักตาปีนี้สู่สิเอาจักตาปีนี้
เออ
โอ้ยเพราะว่าอยากเอาลายตาได้พอว่าเออเราเข้าใจเลย
เออ
เออเอ้อเราเว้าสุฟังไว้ได้เลยก็ได้อ่า
<laughs> โอ ป๊าดโต
เออ
เรื่องจริงอันนี้เนาะพ่อตู้
จากเหตุ
สมัยนั้นไปเฮ็ด
จากเหตุการณ์
โอ
เตาถ่านเอ้อเฮาไปเฮ็ดเตาถ่านอยู่บ้านเพิ่นนี่
จริง อืม
กว่าเขาจะรู้จักเรื่อง